โอ้ย โอ้ โอ้โอ้ย เว้ย โทษทีว่ะขับเฉียวไปนิดนึง โอ้โหนี่มึงเฉียวแล้วเนี่ยเฉียวซะหน้ารถกูบี้เป็นขี้หมาเลย มึงจะรีบไปไหนฮะโอ้พี่โอ้พี่เหรอเท่าไหร่บ่หูเด้ บ่หูนี่ เท่าไหร่ค่าน้ำมันเหรอนี่ไงค่าน้ำมันแล้วมึงชนทำไมผมไม่ได้ชนผมอยู่ระยองระยองเหรอแล้วมึงหนีทำไมไม่ได้หนีก็ยืนอยู่นี่ไงย้อนกูเหรอเฮ้ยแจ้งตำรวจดิทำร้ายร่างกายได้ไงนี่ก็เสือกจังเลยกราบรถกูกราบทำไมกราบทำไมเหรอกราบรถกูเอาทูบมาก็ไปซื้อเองดิกราบรถกูแบบเป็นจางคประดิษฐ์เลยไหมล่ะเรื่องของมึงกราบรถกูนี่ไงเดี๋ยวกูยังไม่ได้พูดอะไรเลยโทษทีว่าพอดีคิดอะไรเพลินๆอยู่กราบรถกูนั่นรถกูกราบรถกูอ่ะกูกราบก็ได้กูไม่ให้กราบอ้าวตกลงมึงเอาไงมึงจะพอยังเนี่ยเรื่องของกู